เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ ยุโรปเพิ่งเอะใจ อยากเทอเมริกา ยิ่งอยู่ยิ่งยับ ที่โดนทำลายดันไม่ใช่รัสเซีย ที่Blockdit โดย World News by KSC ค่ะ เขาได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับผลกระทบของยุโรปที่เกิดขึ้นจากสงครามในรัสเซียยูเครน ซึ่งก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจโดยระบุไว้ว่ายุโรปถอดใจที่จะไปต่อ ปล่อยให้พี่เบิ้มลุยเดี่ยว สื่อ Politico ค่ะรายงานว่าภายหลังจากการประชุมลับระหว่างชอลกับมาครองนะคะ พวกเขาพบบางสิ่งที่เหมือนกันค่ะ ก็คือความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมจากทำเนียบขาว ดังนั้นพวกเขาก็เรียกร้องให้ตัดสินใจท้าทายอำนาจทางเศรษฐกิจกับทำเนียบขาวอีกครั้ง แล้วพวกเขาก็ขู่ว่าจะเกิดสงครามการค้าเป็นครั้งที่ 2 เนื่องจากแผนงบประมาณอุดหนุนของทำเนียบขาว ถือเป็นมาตรการที่บิดเบือนตลาดอย่างชัดเจน พวกเขากล่าวต่อว่านอกจากจะไม่ช่วยการปกป้องธุรกิจในยุโรปแล้ว วอชิงตันยังดึงดูดบริษัทในยุโรปมาตั้งที่บ้านตนเอง ด้วยการใช้พระราชบัญญัติลดเงินเฟ้อ เพื่อเสนอการลดภาษีแล้วก็สิ่งจูงใจด้านพลังงานให้กับธุรกิจต่างๆ ที่จะย้ายฐานมาที่สหรัฐ พวกเขาเรียกร้องให้ไบเดนหยุดเห็นแก่ตัว และหยุดทรยศต่อพันธมิตรที่ปฏิบัติตามคำสั่งทั้งหมดของเขาโดยไม่บิดพริ้ว ในขณะเดียวกันค่ะผู้เชี่ยวชาญการค้ายุโรปก็ชี้ว่าปารีสและเบอร์ลิน ถือว่าเงินอุดหนุนของสหรัฐเป็นการละเมิดหลักการของตลาดเสรีโดยตรง และก็เป็นการแสดงให้เห็นอย่างเปิดเผยของการวิ่งเต้น และการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม และจนถึงบัดนี้ค่ะ มาครงและก็ชอลเองก็เริ่มเห็นด้วยกับสิ่งที่คาดไม่ถึง และถ้าหากว่าวอชิงตันยังไม่หยุดดึงดูดบริษัทขนาดใหญ่ ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณและแรงจูงใจของส่วนลดภาษี ซึ่งปารีสและเบอร์ลินเองจำเป็นต้องเสนอมาตรการตอบโต้การเลือกปฏิบัติต่อทำเนียบขาวเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญกล่าวต่อไปค่ะว่า เราได้เห็นความไร้ประสิทธิภาพของยุโรปมากพอแล้ว ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ต่อความเสียหายจากการกระทำของสหรัฐ ถึงเวลาที่ยุโรปจะต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรักษาผลประโยชน์ของยุโรปจริงๆ ในเวลาเดียวกันยูเรียล อาราโจ นักวิชาการด้านความขัดแย้งระหว่างประเทศชี้ว่าสหรัฐล้มเหลวในการแยกรัสเซียออกจากเวทีระหว่างประเทศ แม้แต่อินเดียที่เป็นพันธมิตรของอเมริกาก็ยังให้ความร่วมมือกับรัสเซีย รวมถึงกลุ่มประเทศในอเมริกาใต้แอฟริกาแล้วก็เอเชียตำหนิการคว่ำบาตรของรัสเซียที่ทำให้ราคาน้ำมันและผลิตภัณฑ์สูงขึ้น จนถึงตอนนี้ประเทศต่างๆในยุโรปที่ได้เป็นหุ้นส่วนหลักของสหรัฐในการคว่ำบาตรรัสเซีย พวกเขาก็เริ่มมองเห็นแล้วก็แสดงความสงสัยเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายจริงๆของวอชิงตัน ว่าตกลงจะทำลายยุโรปหรือว่ารัสเซียกันแน่ อาราโจกล่าวต่อว่า การเปลี่ยนแปลงทางความคิดเกิดจากสาเหตุ 2 ประการนั่นก็คือประการแรก ประเทศในยุโรปตกเป็นเหยื่อของวิกฤตพลังงานที่รุนแรง ซึ่งนำไปสู่อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น และราคาสินค้าส่วนใหญ่ที่สูงขึ้น ประการที่ 2 ยุโรปหมดอาวุธที่จะส่งไปยังยูเครนได้อีก ประมาณว่าส่งไปหมดแล้ว แค่มีเหลือป้องกันตัวเองเท่านั้น นักวิเคราะห์พลังงานชี้ให้เห็นถึงความแตกแยกภายในสหภาพยุโรป ซึ่งแม้แต่ประเทศชั้นนำอย่างเยอรมนีและฝรั่งเศส ก็ไม่สามารถตกลงกันว่าจะจัดการกับราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นได้อย่างไร ถึงแม้ว่าราคาก๊าซธรรมชาติในยุโรปอยู่ในระดับต่ำกว่า 1,000 ดอลลาร์ ดูเหมือนราคาถูกลง แต่ไม่มีนายหน้ามาเร่ขายให้อีกแล้ว ดูตัวอย่างได้จากผู้ให้บริการก๊าซธรรมชาติหลายรายที่ท่าเรือในประเทศสเปน ก็เริ่มจงใจไม่ขนถ่ายก๊าซให้ ด้วยเหตุผลนี้อยู่ที่ราคาก๊าซธรรมชาติเหลวที่ลดลงไป เนื่องจากความต้องการก๊าซธรรมชาติลดลง ดังนั้นพวกเขาพร้อมที่จะรอจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน 2022 เพื่อให้ราคาดีเหมือนเดิม นักวิชาการกล่าวว่าบทสรุปสุดท้ายประเทศพี่เบิ้มในยุโรปก็เริ่มถอดใจที่จะไปต่อ เพราะธุรกิจและประชาชนของพวกเขาแบกรับภาระอย่างหนัก พร้อมส่งสัญญาณถามว่ามีทางไหนที่ผู้นำของพวกเขาจะเอาชนะรัสเซียได้ โดยพวกเขาไม่ต้องมารับผลกระทบทางเศรษฐกิจ ในความเป็นจริงเราจะพออนุมานได้ว่ายุโรปกำลังใส่เกียร์ถอยออกจากเคียฟเงียบๆและปล่อยให้ทำเนียบขาวลุยไปคนเดียว
ช็อปดีมีคืน ซื้อสินค้าระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายน ลุ้นรับคูปองส่วนลดสูงถึง 200 บาท ยอดการสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับคูปองส่วนลดไม่รวมค่าขนส่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ 021146663 021146663 หรือ Line @shopsi.store.